ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับทวีปอเมริกาใต้นะครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปในอดีตครับ ซึ่งภาคพื้นทวีปเนี่ยอยู่รวมตัวกันเป็นทวีปใหญ่เรียกว่ามหาทวีปพันเจีย โดยผู้ที่นำเสนอการมีอยู่ของมหาทวีปพันเจียเป็นนักทฤษฎีชาวเยอรมันครับ เขาคนนั้นมีชื่อว่าอัลเฟรด เวเกเนอร์ ซึ่งเวเกเนอร์ครับเชื่อว่าในอดีตโลกไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันครับ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปครับ แผ่นทวีปก็ได้เคลื่อนตัวออกจากกัน ซึ่งเราเรียกกันในอีกชื่อหนึ่งว่าการแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลกครับ จากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนี้เองทำให้แผ่นพื้นทวีปแต่ละทวีปมีความหลากหลาย มีความแตกต่างกัน จนกลายเป็นโลกแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่มีลักษณะทางกายภาพ คือที่ตั้งอยู่ระหว่างละติจูดประมาณ 12-56 องศาใต้ และลองจิจูดประมาณ 34-81 องศาตะวันตก พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ทางซีกโลกใต้ มีพื้นที่ส่วนน้อยครับที่อยู่ทางซีกโลกเหนือ อาณาเขตทางทิศเหนือติดกับทวีปอเมริกาเหนือและทะเลแคริบเบียน และมหาสมุทรแอตแลนติกทางตอนเหนือ ต่อมาครับทางทิศตะวันออกของทวีปมีอาณาเขตติดต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติกทางตอนใต้ ส่วนทางทิศใต้ติดต่อกับช่องแคบเดรกซึ่งเป็นน่านน้ำที่สำคัญครับคั่นทวีปอเมริกาใต้กับทวีปแอนตาร์กติกา และยังมีช่องแคบแมกเจลแลนคั่นระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะฟอล์กแลนด์ซึ่งอยู่ภายใต้อาณัติของสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นเกาะที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากครับ ต่อมาทางทิศตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ มีอาณาเขตติดต่อกับมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะสำคัญทางตะวันตก ได้แก่ หมู่เกาะกาลาปากอส ที่เราได้รู้จักจากการที่ชาลส์ดาร์วินได้เดินทางมาเพื่อสำรวจ และค้นพบทฤษฎีต่างๆมากมายทางชีววิทยานั่นเองครับ ทวีปอเมริกาใต้มีพื้นที่ประมาณ 17,819,647 ตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 รองลงมาจากทวีปเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาเหนือตามลำดับ โดยมีความยาววัดจากเหนือสุดถึงใต้สุดประมาณ 7,360 กิโลเมตร และมีความกว้างวัดจากตะวันออกไปยังตะวันตกได้ประมาณ 1,180 กิโลเมตร โดยรูปร่างของทวีปอเมริกาใต้จะมีรูปร่างคล้ายคลึงกับทวีปอเมริกาเหนือ คือมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวคว่ำ โดยมีฐานกว้างอยู่ทางทิศเหนือ และมียอดแหลมอยู่ทางทิศใต้นั่นเองครับ จากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ และลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้นี้เองครับ ที่ส่งผลให้ทวีปนี้มีลักษณะภูมิอากาศมากถึง 8 เขตด้วยกัน โดยเขตภูมิอากาศแรกมักจะพบบริเวณเส้นศูนย์สูตรของทวีป บริเวณแถบลุ่มน้ำอเมซอน ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของทวีป ซึ่งเราเรียกภูมิอากาศแบบนี้ว่า เขตภูมิอากาศแบบเขตร้อนนั่นเองครับ แม่น้ำอเมซอนเป็นแม่น้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยต้นกำเนิดของแม่น้ำอเมซอนอยู่ในประเทศเปรู บนเทือกเขาแอนดีสทางฝั่งตะวันตกของทวีป และทอดตัวลัดเลาะผ่านพื้นป่า ออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกที่บริเวณประเทศบราซิล รวมระยะทางประมาณ 6,400 กิโลเมตร แม่น้ำอเมซอนเป็นแม่น้ำที่ปล่อยน้ำจืดลงสู่มหาสมุทรในปริมาณมากที่สุดในโลก รองลงมาจากแม่น้ำไนล์ในทวีปแอฟริกา น้ำที่หมุนเวียนอยู่ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนคิดเป็น15%ของน้ำจืดทั่วโลก การไหลของแม่น้ำอเมซอนนี้ช่วยพัดพาตะกอนดินและแร่ธาตุไปเติมความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นที่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ดินดอนปากแม่น้ำ และระบบนิเวศชายฝั่ง มากถึง 1.2 ล้านตันต่อปี หากยึดตัวเลขการคาดประมาณที่ว่าโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิต 12.5 ล้านชนิด ป่าอเมซอนและแม่น้ำอเมซอนก็เป็นบ้านหลังใหญ่สำหรับ 1 ใน 10 ของสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทั่วโลก นอกจากนี้ ป่าฝนเขตร้อนอเมซอนยังมีบทบาทสำคัญต่อชั้นบรรยากาศโลก เพราะเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนประมาณ 20% ของที่หมุนเวียนอยู่ทั่วโลก หรือเทียบได้ว่าเป็นปอดของโลกดีๆนี่เองครับ ต่อมาเป็นเขตภูมิอากาศบริเวณชายฝั่งแปซิฟิก บริเวณประเทศเปรู และเขตทะเลทรายของที่ราบสูงปาตาโกเนีย ทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีส ประเทศอาร์เจนตินา นั่นก็คือเขตภูมิอากาศแบบทะเลทราย ต่อมาครับ ถัดลงมาทางตอนใต้ เขตภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทรายหรือทุ่งหญ้าสเตปป์พบได้ทางตอนใต้ของที่ราบสูงปาตาโกเนีย และเขตภูมิอากาศที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนั้นก็คือ เขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งมีลักษณะร้อนแห้งแล้งในฤดูร้อน และมีอากาศอบอุ่นในฤดูหนาว พบบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนกลางของประเทศชิลี ต่อมาครับ เขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น มีลักษณะอากาศอบอุ่นชุ่มชื้นตลอดปี ปริมาณน้ำฝนปานกลาง ซึ่งภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นของอเมริกาใต้ ได้รับอิทธิพลจากลมประจำถิ่น ที่พัดผ่านน่านน้ำนำกระแสน้ำอุ่น เข้าสู่ชายฝั่ง บริเวณชายฝั่งตะวันออกของทวีป ซึ่งลักษณะภูมิอากาศบริเวณนี้ จะมีพืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าผลัดใบ ครอบคลุมพื้นที่ประเทศปารากวัย อุรุกวัย และอาร์เจนตินา ดังนั้นบริเวณนี้ยังเป็นพื้นที่สำคัญทางการเกษตรของภูมิภาคอีกด้วยครับ ต่อไปทางทิศตะวันตก ก็ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตก ทำให้มีอากาศอบอุ่นชุ่มชื้นตลอดปี ซึ่งลักษณะภูมิอากาศแบบนี้เราเรียกว่า เขตภูมิอากาศภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก และยังเหลืออีกสถานที่หนึ่งครับที่เรายังไม่เคยกล่าวถึงเลย เนื่องจากเทือกเขาแอนดีสมีระดับความสูงที่แตกต่างกัน ทำให้ลักษณะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปตามระดับความสูงของพื้นที่ ซึ่งเขตภูมิอากาศแบบนี้เราเรียกว่า เขตภูมิอากาศแบบเทือกเขาสูงนั่นเอง จากปัจจัยทางกายภาพที่เราได้กล่าวมาข้างต้นทำให้ลักษณะภูมิอากาศแตกต่างกัน และมีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่แตกต่างกัน จึงเกิดเป็นความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในอดีต นอกจากจะพิจารณาเลือกพื้นที่ที่มีสิ่งแวดล้อมเหมาะแก่การดำรงชีพแล้ว ที่ใดมีผลผลิตตามธรรมชาติอย่างเพียงพอ มีสภาพอากาศดี อุณหภูมิและความชื้นเหมาะสม มีน้ำกินน้ำใช้ที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ที่สันนิษฐานว่าเป็นชนกลุ่มแรก ได้อพยพมาจากทวีปเอเชีย ผ่านช่องแคบแบริ่งบริเวณ阿拉สกา และตั้งถิ่นฐานเรื่อยมาจากทวีปอเมริกาเหนือ ลงมายังทวีปอเมริกาใต้ โดยชนกลุ่มแรกที่เข้ามาอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ นั่นก็คือกลุ่มชาวอินเดียแดง โดยชาวอินเดียแดงส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบสูงของเทือกเขาแอนดีสทางตอนเหนือ และบางส่วนอาศัยอยู่ในเขตที่ราบลุ่มอเมซอน และชายฝั่งทะเลแคริบเบียน เมื่อกาลเวลาผ่านมาจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกลุ่มชาวอินเดียแดงนั้นก็คือ จักรวรรดิอินคา และความรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิอินคานั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อกลุ่มคนผิวขาวพบทวีปอเมริกาใต้ และอพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานราวคริสตศตวรรษที่ 15 โดยชาติแรกที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานยังทวีปอเมริกาใต้นั้นก็คือประเทศโปรตุเกส และต่อมาก็มีชาติอื่นๆตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสเปน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ เป็นต้น และก็เป็นอย่างที่เราคิดกันครับ เมื่อกลุ่มชาวผิวขาวที่มีวิทยาการก้าวหน้ามากกว่ากลุ่มชาวพื้นเมือง จึงได้เกิดการแข่งแย่งชิงทรัพยากรกัน ผลสรุปก็เป็นอย่างที่เราคาดเดาได้ครับ คือชนชาวพื้นเมืองนั้นก็ได้พ่ายแพ้แก่กลุ่มชาวผิวขาว บางก็ถูกกวาดล้าง บ้างก็ถูกกวาดต้อน และกลุ่มที่ถูกกวาดต้อนนี้เองก็ได้นำไปป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานทาสของกลุ่มชาวผิวขาว และเมื่อกาลเวลาผ่านไป อุตสาหกรรมที่ชาวตะวันตกได้นำเข้ามายังทวีปอเมริกาใต้ ก็ได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนครับ แรงงานก็ไม่พอต่ออุตสาหกรรมที่มีการเจริญเติบโต ดังนั้นชาวตะวันตกจึงต้องนำเข้าแรงงานทาสจากแอฟริกา ซึ่งเป็นกลุ่มชนผิวดำเข้ามายังทวีปอเมริกาใต้ และเมื่อกาลเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบัน กลุ่มชนทั้ง3เชื้อชาติ ก็ได้ผสมผสานกลมกลืนกัน จนเป็นทวีปอเมริกาใต้อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ คือสังคมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม โดยภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทวีปนี้นั่นก็คือภาษาสเปน แต่ยกเว้นบางประเทศ เช่น บราซิลใช้ภาษาโปรตุเกส กายอานาใช้ภาษาอังกฤษ เฟรนช์เกียนาใช้ภาษาฝรั่งเศส และซูรินาเมใช้ภาษาดัตช์ ต่อมาเป็นข้อมูลด้านศาสนา ประชากร90%ของทวีปนับถือศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก ส่วนนิกายโปรเตสแตนต์มีผู้นับถือน้อย และในทวีปนี้ก็ยังมีศาสนาอื่น เช่น ศาสนาอิสลาม ยิว และอื่นๆอีกมากมาย แต่ในความเป็นจริง ประชากรไม่ได้กระจัดกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งทวีป เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่มีทั้งที่ราบสูง ภูเขาสูง ที่ราบลุ่ม แม่น้ำ ป่าอยู่มากมาย จึงเป็นสาเหตุให้ประชากรส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ตามแหล่งความเจริญต่างๆ บริเวณที่ราบชายฝั่งเป็นต้น และจากข้อมูลที่เรากล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนี้เอง ทำให้ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกโดยทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่ส่งออกกาแฟมากที่สุด แค่ในเฉพาะบราซิลเองก็ส่งออกกาแฟมากกว่า50%ของทั้งโลก และนอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีโกโก้ ข้าวโพด ข้าวสาลี อ้อย กล้วย และฝ้ายที่เป็นสินค้าทางการเกษตรส่งออกที่สำคัญของทวีปอเมริกาใต้ ต่อมาเป็นเรื่องของการปศุสัตว์ ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่มีทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ทุ่งหญ้ายาโนส ทุ่งหญ้าแคมโปส และทุ่งหญ้ากันชาโก ส่วนทุ่งหญ้าปามปัส อยู่ในเขตประเทศอาร์เจนตินา อุรุกวัย และตอนใต้ของบราซิล และสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ โคเนื้อ แกะ และสุกร ต่อมาเป็นเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ โดยทวีปอเมริกาใต้มีแหล่งป่าไม้เนื้อแข็งที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์และกว้างขวางเป็นอันดับต้นๆของโลก และนอกจากไม้เศรษฐกิจแล้ว ทวีปอเมริกาใต้ยังมีพืชสมุนไพรอีกต่างๆมากมาย อาทิ ควินิน ใช้ทำเป็นยาป้องกันโรคมาลาเรีย น้ำมันยูคาลิปตัส ใช้เป็นส่วนผสมของยาแก้ไอ เป็นต้น การประมงของทวีปอเมริกาใต้ ส่วนใหญ่อยู่บริเวณทางชายฝั่งตะวันตกด้านมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณประเทศเปรูและชิลี เป็นแหล่งที่มีปลาชุกชุมแห่งหนึ่งของโลก เพราะเป็นบริเวณที่กระแสน้ำเย็นเปรูหรือกระแสน้ำเย็นฮัมโบลต์กับกระแสน้ำอุ่นใต้เส้นศูนย์สูตรไหลบรรจบกัน จึงทำให้อุณหภูมิน้ำบริเวณนี้เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของปลาวัยเจริญพันธุ์ ต่อมาการทำเหมืองแร่อเมริกาใต้มีแร่ธาตุที่สำคัญหลายชนิดได้แก่ ทองแดง ประเทศที่ผลิตทองแดงได้เป็นอันดับที่1ของโลก นั่นก็คือประเทศชิลี อยู่ในแคว้นคูคีตมาตา นอกจากนี้ยังมีประเทศเปรูและบราซิล เหล็ก ประเทศที่ผลิตได้มากเป็นอันดับที่2ของโลก นั่นก็คือประเทศบราซิล นอกจากนี้ยังมีเวเนซุเอลา โบลิเวีย และชิลี ดีบุก ประเทศที่ผลิตได้มากเป็นอันดับที่2รองลงมาจากมาเลเซีย ก็คือประเทศโบลิเวีย อยู่ในเขตที่ราบสูงอันติพาโน สังกะสี ผลิตได้มากในประเทศเปรู อาร์เจนตินา และบราซิล ทองคำ ประเทศที่ผลิตได้มากนั่นก็คือบราซิล ส่วนสุดท้าย ปิโตรเลียม ประเทศที่ผลิตได้มากนั่นก็คือประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งเราก็รู้จักกันดี และอยู่บริเวณรอบๆทะเลสาบมาราไคโบ นอกจากนี้ยังมีในประเทศบราซิล เอกวาดอร์ โบลิเวีย แต่มีในปริมาณไม่มาก และจากทรัพยากรที่เราได้กล่าวมาทั้งหมด แสดงให้เห็นได้ว่าทวีปอเมริกาใต้ เป็นทวีปที่มีขีดจำกัดที่สูงทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งที่ตามมาอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นก็คืออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมในทวีปอเมริกาใต้ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมเบา เป็นการแปรผลผลิตทางการเกษตร เช่น การผลิตน้ำตาล อาหารกระป๋อง ประเทศที่มีอุตสาหกรรมเจริญก้าวหน้า และมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ได้แก่ บราซิล และอาร์เจนตินา เช่น การผลิตเหล็กและเหล็กกล้า การกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม การผลิตรถยนต์ และอุตสาหกรรมส่วนใหญ่อยู่ในเขตเมืองใหญ่หรือเมืองหลวง เช่น เซาเปาโล ริโอเดจาเนโร และบัวโนไอเรส เป็นต้น เนื่องจากมีอุตสาหกรรม ผลผลิตของอุตสาหกรรมนั้นก็คือสินค้า ดังนั้นการค้าขายของทวีปอเมริกาใต้จึงเน้นไปที่การส่งออกเป็นหลัก เนื่องจากเป็นทวีปที่มีกำลังในการผลิตที่สูง และสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งก็คือสินค้าทางการเกษตร เช่น กาแฟ เนื้อสัตว์ ข้าวโพด กล้วย โกโก้ ฝ้าย เป็นต้น และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญนั่นก็คือปิโตรเลียม อเมริกาใต้ขึ้นชื่อว่าเป็นทวีปที่มีปิโตรเลียมมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ต่อมาเมื่อมีการค้าขาย สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการคมนาคมขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นขนส่งคนหรือสินค้า การขนส่งนั้นก็มีความสำคัญมากในทวีปอเมริกาใต้ แม้ทวีปอเมริกาใต้จะมีอาณาเขตติดต่อเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันกับทวีปอเมริกาเหนือ แต่ระบบการคมนาคมขนส่งในทวีปยังล้าหลังอยู่มาก และกระจายไม่ทั่วถึงทุกส่วนของทวีป เพราะประเทศส่วนใหญ่เป็นประเทศยากจนและด้อยพัฒนา ประกอบกับการมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นอุปสรรคต่อการคมนาคมขนส่งอยู่ทุกภูมิภาค กล่าวคือ มีภูเขาสูงที่ทุรกันดาร มีภูมิอากาศแห้งแล้งเป็นทะเลทราย บริเวณที่มีการคมนาคมขนส่งสะดวก จึงกระจายอยู่เป็นหย่อมๆ ในเขตที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ มีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสม และการคมนาคมประกอบไปด้วย 3 ทางด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ทางบก 2. ทางน้ำ และ 3. ทางอากาศ โดยการคมนาคมขนส่งทางบกก็ประกอบด้วย 1. ทางรถยนต์ ทวีปอเมริกาใต้มีถนนสายหลักที่ใช้ติดต่อเชื่อมกับประเทศต่างๆ คือทางหลวงสายแพนอเมริกัน เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อจากสหรัฐอเมริกาลงมาถึงตอนใต้ของประเทศชิลี โดยมีเส้นทางตัดเชื่อมไปยังเมืองหลวงของประเทศต่างๆ กว่า 17 เมือง ส่วนประเทศที่มีการพัฒนาเส้นทางรถยนต์อยู่ในระดับดี ได้แก่ อาร์เจนตินา บราซิล และชิลี ต่อมาเป็นการขนส่งทางบกแต่เป็นทางรถไฟ ทางรถไฟในทวีปอเมริกาใต้ส่วนใหญ่เป็นสายสั้นๆ เชื่อมเมืองใหญ่หรือเมืองท่าระหว่างชายฝั่งกับที่ราบภาคใต้ ประเทศที่มีการพัฒนาเส้นทางคมนาคมขนส่งทางรถไฟได้เจริญก้าวหน้ามากได้แก่ บราซิล และอาร์เจนตินา เมืองที่เป็นศูนย์กลางทางรถไฟในทวีปอเมริกาใต้ได้แก่ ริโอเดจาเนโร เซาเปาโล ในประเทศบราซิล เมืองมอนเตวิเดโอ ในประเทศอุรุกวัย และกรุงบัวโนไอเรส ในประเทศอาร์เจนตินา ต่อมาการขนส่งทางน้ำ ทวีปอเมริกาใต้สามารถใช้เรือเดินสมุทรติดต่อกับทวีปอเมริกาเหนือ และทวีปยุโรปได้โดยสะดวก อาศัยเมืองท่าด้านชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก และเมืองท่าบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อระบายสินค้าไปยังทวีปเอเชีย ต่อมาสุดท้าย ทางอากาศ ทวีปอเมริกาใต้มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าทึบ ภูเขาสูงและทะเลทราย ประกอบแหล่งที่มีประชากรหนาแน่นอยู่ห่างไกลกัน การคมนาคมขนส่งทางอากาศจึงมีความสำคัญอย่างมาก ทุกประเทศพยายามพัฒนาการขนส่งทางอากาศให้ทั่วถึง ประเทศที่มีการคมนาคมขนส่งทางอากาศมากที่สุด ได้แก่ประเทศบราซิลและอาร์เจนตินา โดยมีท่าอากาศยานภายในประเทศและระหว่างประเทศที่ทันสมัยอยู่หลายแห่ง เพราะเป็นประเทศที่มีภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างดี จากทั้งหมดที่เราได้ฟังกันไป เราจะสังเกตได้ว่า ทวีปนี้เป็นทวีปที่มีความอุดมสมบูรณ์และความงดงามทางธรรมชาติ แต่เมื่อมนุษย์ได้เข้ามา ก็ได้กอบโกยทรัพยากรอันมีค่าเหล่านี้ ไปจากธรรมชาติที่เคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นการถลุงแร่ การตัดไม้ทำลายป่า การประมงผิดกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เราล้วนที่จะหยุดมันได้ เพียงเรามีจิตสำนึกในการรู้รักธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะอยู่กับเราตลอดไป